เผยสเปค Google Pixel สี่ เอ และ Pixel ห้า ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้องหลังเลนส์คู่ เผยสเปค Google Pixel สี่ เอ และ Pixel ห้า ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้องหลังเลนส์คู่ เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งตระกูลที่ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนรุ่น Google Pixel สี่ เอ ห้า จี และ Google Pixel ห้า นั่นเองครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปค และดีไซน์ของสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นนี้ เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยมาจากแหล่งข่าวแห่งหนึ่งครับ จากเว็บไซต์ Reddit ที่ได้ปล่อยภาพและสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น Pixel สี่ เอ ห้า จี และ Pixel ห้า ออกมาครับ จากรูปที่เผยมาจะเห็นได้ว่าสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นมีดีไซน์เหมือนกับรุ่น Pixel สี่ ที่เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วเลยครับ โดยการจัดวางของกล้องหลังเลนส์คู่ในกรอบโมดูลสี่เหลี่ยม พร้อมปุ่มเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง หมายความว่าสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นนี้จะยังไม่ได้ใช้สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ ส่วนสเปคของ Pixel สี่ เอ ห้า จี และ Pixel ห้า ที่เผยมามีตามนี้ครับ ในรุ่น Pixel สี่ เอ ห้า จี มีหน้าจอแสดงผลที่มีค่า refresh rate ระดับ หกสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ให้แรมมาที่ หก กิก ให้กล้องหลังแบบคู่ Dual Camera มีทั้งกล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ซึ่งคาดว่าเป็นเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่แปดหนึ่ง และกล้องตัวหลักความละเอียด สิบสองจุดสอง ล้านพิกเซล ซึ่งคาดว่าเป็นเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามหกสาม ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ส่วนในรุ่น Pixel ห้า มีหน้าจอแสดงผลที่มีค่า refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ให้แรมมาที่ แปด กิก ให้กล้องหลังแบบคู่ Dual Camera มีทั้งกล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ซึ่งคาดว่าเป็นเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่แปดหนึ่ง และกล้องตัวหลักความละเอียด สิบสองจุดสอง ล้านพิกเซล ซึ่งคาดว่าเป็นเซ็นเซอร์รับภาพ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามหกสาม ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือด้านหลังของตัวเครื่อง แต่ไม่มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้นะครับ มีบอดี้พลาสติก ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Pixel สี่ เอ ห้า จี และ Pixel ห้า จะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนกันยายน หรือช่วงต้นเดือนตุลาคมครับ และมีราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ